หกเป็นเก้าเก้าเป็นหก แต่แม่น แต่แม่นออกกับตัวนั้นเนาะ แต่เขาบ่ทันรับไปนะเลขข่อยแม่ เลขอัน อัน
ที่แน่ๆหนูจำได้แต่ว่าของคุณตาพงนี่ให้ สี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดมันบ่ออกมันบ่ออกงวดว่าหัน
มันบ่ ออก มันบ่ออกมันมันอยู่ท้ายสามมันอยู่ท้ายสามใช่น่ะมันอยู่นี่ท้ายนี่
มัน ค่ะใช่ตาม
อืม อยู่ท้ายสาม
เน่า
นี่แหละสูตรที่ เหรียญมันโค้งๆมัน มันอยู่ในนี่
อืม
ใบนี้ใบใบเฮ็ดเลขสูตรเลข มันออกปั๊บเฮ็ดปั๊บอยู่ในนี่ อันนี้สูตรที่สอง สูตรที่สองอยู่ไสฮะ สูตรที่ อยู่ไส อยู่สูตรที่หนึ่ง เอออยู่สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งมัน นี่เลยสูตรที่หนึ่งมัน สี่แปด จะว่า
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปด สิบเต็มเลยนี่
ให้งวดให้งวดคุณบ่ออกมาออกงวดว่าหัน
เออมาออกมาออกหนึ่งงวดนี่ไทยหกนี่
อืม
มาออกไทยหก ไทยหกกับจังไรเด้เป็นเก้าแปดเก้าแปดข่อยบ่เอาก้นเป็นเป็นเก้าศูนย์เก้าศูนย์ข่อยบ่เอา
ให้งวดคุณสี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดมาออกงวดว่าหัน
ข่อยมักเก้าสองน้ำเพิ่น ว่า เลขเขา อันวิ่งสอง
บ่ได้ตาม
บัดที่นี่สิเอาสูตรใดล่ะคุณตาปะเนี่ยสูตรหนึ่งกับสูตรสอง
นี่แล้วอันเก่านี่แล้วนี่อันนี้แล้วอันนี้แล้วอันเก่าอันนี้ก็อันนี้อันเดียวกัน
อันเดียวกันบ่
อือเอาเจ้าใส่ถุงไปอันนี้
มา
ตั้งบ่เกะกะ
มามา
ใส่ถุงไป
อ่า
ไปเบิ่ง
ศิษย์เอกเนาะ
แม่น
อันแล้วแล้วเลข
ให้ศิษย์เอกมาก่อนเลย
เลขมีที่มาเพิ่นว่าสิให้คุณตามาเลย
อันเลขบ่เอาเลขเฮากันเลขเฮา นี่เด้องวดนี้ เดี๋ยวสิเอาที่มาให้ฟังบัดนี้ ที่มาแต่แต่ข่อยบวชเป็นพระอยู่ อันเขาเจ้าเอาบุญอีหยังก่อนออกพรรษาแล้ว บุญอีหยัง
บุญดอกพระบุญกฐิน
เออบุญบุญกฐิน บุญกฐิน นี่ มันออกตัวนี้ล่ะ สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่เพิ่นยังแห้งออกตัวนี้ล่ะ
แม่นอยู่
บัดนี้ เพิ่นเลยว่า อัน ยอดกฐินน่ะยอดกฐินได้ได้สี่สิบ ได้หมื่นเท่าใดหมื่นเท่าใดนี่ล่ะมันลงท้ายมันสี่สิบเอ้าอันเออพอดีพอดีที่นั่นมันหลวงตานี่บาทนึงพุ่นนะซื้อให้มันเป็นสี่สิบเอ็ดพุ่นนะ
ได้ฟังบ่พ่อ
บ่ฝัน
คนว่า
มื้อนั้นเพิ่นเว้าสวนทาง
เขาเจ้าต่อยอด
เขาเจ้าต่อยอด
อ
คอยืว่าสิว่าข่อยอ้าปากข่อยเล่นงับเลย
ม คือบ่เอาตามนั้นก็บ่ว่าติ
ข่อยบ่เว้าเลย ก็เลยบ่ก็เลยบ่บ่ว่าเลยข่อยก็บ่ซื้ออีก ออกตัวนี้เลย
อืม
อืมคันบ่คันว่าบ่แม่นนี่ให้ข่อยเป็นอย่างอื่นโลด ออกตัวนี้เลย
สรุปว่างวดนี้สิให้เลขสามตัวสี่คู่นี่บ่คะ
แม่นงวดนี้สิให้สามตัวสี่คู่นี่
อ๋อ เอาตาเว้าตาเว้าว่าคู่ใดพวกหนูสิเขียนลงเอาตาเป็นผู้เว้า
มา
อยู่ท้ายหนึ่งเนาะอุ้ย
นี่ไทยหนึ่งเนี่ย
นี่ท้ายหนึ่ง นี่นี่งวดนี้มันออกแล้วเด้งวดนี้มันมันมันออกไปแล้วเทื่อนึงแล้วนี่ ตัวนี้ตัวเทิงนี่
เป็นสี่ศูนย์สี่แม่นบ่
เออสี่ศูนย์สี่แล้วก็สอง ห้าแปดนี่มันออกแล้วเด้นี่ ยังซุมนี่บ่ออกนี่สองตัวนี่ข่อยมักสองตัวนี่อย่างเดียว
โอ้ยไอ้ ตาม ตำรามันเคยออกไปแล้วสี่ศูนย์สี่
เออ
กับสองห้าแปดเคยออกไปแล้ว
แม่นอยู่ท้ายหนึ่ง
แต่ว่าสองหกเก้ากับสามหกเก้าบ่เคยออก
บ่เคยออก แต่ว่าข่อยมักแห้งมักตัวนี้
อืม
แต่ให้กลับเอาเด้อกลับหาเก้าหกเก้า
ตัวใดครับ เดี๋ยวผมจะเขียนระบัดนี้
นี่ หกเก้า
สรุปว่าเลขอยู่นี่สี่คู่ให้เขียนเบิดซุคู่บ่ตา
หกเก้าเก้าหกนำกลับเอา ให้เขียนมาสู่กูแล้วแต่เพิ่นสิมักตัวใดแต่ว่า เฮามักตัวนี้อืม
สองหกเก้า สามเก้าหก
เออ อันนี้สามเก้าหกนี่แล้วสิเว้าให้ฟัง
สองห้าแปด
เออสิเว้าให้ฟัง เลขตัวนี้มันเคยเป็นจังซี่เด้เคยเป็นลักษณะนี้เห็นบ่นี่นี่ เคยเป็นลักษณะนี้ สองเก้าหกนี่เอิ้นเอิ้นเจ็ดหนึ่งสี่นี่มันบ่ออก มันมาออกแปด สี่หนึ่งเห็นบ่ แต่ว่าเฮาเฮา เฮาเฮ็ดอิหยังเอาก็ หกหลักเอากลับเอานี่แหม
หกครับ
แม่นหกกลับ อันนี้เฮาเฮาหัวกลับละตัวนี้หัวกลับเอาเด้อตัวนี้เด้อข้อยมักตัวนี้แฮงเด้อ
อ้าวสรุปว่า
สามเก้าหก
นี่มัก แม่น สามเก้าหกนี่สามหกเก้านี่
ก่อนก่อนสิเป็นลมพูดทำ
เออ
พูดทำ
เข้าใจไป
ไปเจอก่อน
อันนั้นคือคือตัวข่อยมัก
เดี๋ยวเด้อมาที่นี่ เดี๋ยวสงสัยยัง ผมจะสิถามเด้อ
เออ
สงสัยยังสิถามปัจจุบัน อันนี้
ข่อยก็สิ ข่อยมักแฮง ข่อยก็สิเอาคือกันล่ะข่อยสิซื้อนำเพิ่นคือกันล่ะเลขที่ที่มาเพิ่นเพิ่นเอาให้ข่อยเพิ่นว่า เดี๋ยวโตนข่อย
สรุปว่า
บ่ถือจักเทื่อ
สรุปว่าอยู่ในนี่ อยู่ในนี่สี่คู่นี่สี่สุดนี่
แม่นสี่ชุดนี้
คุณตานี่สิมักมักแห้งคือ สามเก้าหก
สามปง
อ่ามักแห้งสามเก้าหก
แห้งๆ อืม
เพราะว่าตัว สองห้าแปด สองห้าแปดกับสี่ศูนย์สี่มันเคยออกมาแล้ว
มันเคยออกแล้ว
แต่ว่าซุ้มท่านได้เคยออกคือสองหกเก้ากับสามหกเก้าแต่ว่ามักสามหกเก้าหลายแมันบ่คุณตา
เออ ข่อยมัก สาม
หกเออสามเก้าหก
เก้าหก
สามเก้า
สามเก้าหกข่อยมัก
สามเก้าหกอ่า ขอโทษครับผมเว้าผิดครับมึงหัน
นั่นถูกมัก อืม
ผมเมาแดดผมบ่ผิด
อ่าเมาแดดมื้อนี้
แดดค่ะพี่น้องเอ้ยสิเป็นลมแล้ว
แดดครัวก็เป็นอันอื่นแล้ว
เออแม่น
ใครเนี่ยพี่น้องเบิ่งอยู่ทางบ้านนั่งอยู่ในห่มก็ได้เบิ่ง
ก็ อาบน้ำสามเทื่อแล้ว
อ่าเอาแนวทางของคุณตาพงไปนะครับ
เออนี่แนวทางของของของข่อยเด้อ บาดนี้เลขที่มาเขาเจ้าสิส่งมาให้ข่อยนี่วันที่สิบสี่สิบห้า
ครับ ห่วย
เห็นป่ะ
โอ้ให้มาก่อนมื้อเดียว
เขาถึงมาจากหมดแล้วพ่อ
มันมาจาก
ถึกเจ็ดงวดแล้วนี่งวดที่แปด
อื
มาจากครูตา
ม
จักเขาว่าท่านนี่จัก
จับ
อืมเพิ่นว่าเจ็ดแปดคู่นี่ล่ะ
หลายคู่อยู่
เขาเออเขาทั้งบนทั้งล่างเขาสู้งวดเลยล่ะ
เคยมาทั้งบนทั้งล่างเลย
ได้กลับบ่
ฮะ
ได้กลับบ่ครับ
จักมันกลับก็อยู่ในหันละ
อืม
มันอยู่ในหันเลย
แต่ว่ามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่นทั้งทั้งทั้งบนทั้งล่างในสิบหกตัวนั่น
อืมเข้ามาแล้วเจ็ดงวด
อัน เจ็ดงวดอัน อัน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 บนนี่ก็แปดตัว ล่างนี่ก็แปดตัว
เด็กวิธีมาก
เออเลขที่มีที่มาคันมีที่มามาต่ำของเฮานี่ทื่นเอาเด้อนี่เด้อตัวนี้เด้อ
อ่ามันตรงกันเนาะเนาะ
อืม
เออทื่นรวด
เดี๋ยวมามันเทียบกัน
สมมุติ แม่น
มาเปรียบเทียบกัน
มาเทียบจับคู่เบิ่ง
มาเทียบกันโอ้
เออ มาเทียบของเฮาของเฮามีเท่านั้น
เข้าใจแล้วครับ อืม กันว่าตรงกับเลขกันหลักเขาเขาก็ใส่เลย
ใส่เลย
ตรงตัวใดใส่ตัวนั้น
เออ
ก็ใส่กูตัวแต่ว่าตัวนั้นหนักๆจังหน่อย
แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่เลขสองตัวเด้
อืม
เพิ่นนี่เลขสองตัว
เอาก็ตัดใส่เอาเนาะ
อ้าวสรุปว่าแนวทางของคุณตา ให้ทั้งให้ทั้งดมยาพี่น้องเพิ่นวินแดด
เออวินแดด
วินแดดเนาะหัวเทาเนาะ
เพิ่นให้เลขสี่ศูนย์สี่สองหกเก้าสามเก้าหกสองห้าแปดเพิ่นเน้นสามหกเก้านะคะ เลขสองตัวก็ตัดเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เออ
บ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขคำนวณครับเลขหลักนะครับ มีให้เบิ่งเลยนะครับบ่ได้คำนวณยาก
แต่ว่า อันข้อยฝันแทบซุมื้อแต่ว่าข้อยจำบ่ได้
สูตรนี้ว่า
เออจำบ่ได้
สูตรเลือดสูตรเลขหลักบ่
ลุกขึ้นมาพอลุกขึ้นมาปั๊บลืมปั๊บโลด
สูตรเลขหลักนะครับ สิมาตามนี้เลย
มันเป็นหยังจั่งเป็นจั่งซั้น
บ่ต้องคำนวณยากนะครับบ่ได้คำนวณ
เออ มันมันบ่ได้เป็นมันบ่ได้เป็นลางนี่เลข
แล้ว
เพราะว่า
มันบ่บ่เป็นลางเทื่อ
บักฮ้อยบ่ขึ้นโอ่งอีกติพ่อใหญ่
ฮะ
ฮ้อยขึ้นโอ่งอีกบ่
สิว่า
บ่
คันบ่เข้าบ่นี่คุณตาผมปิดสำนักเด้อว่าซั่นมันปิดบ่ได้ครับบ่ได้คำนวณเองนะครับ
มี เออ
บ่ได้คำนวณเองปิดบ่ได้เพราะว่าตั้งแต่เลขมีที่มาเขาเจ้ายังเสี่ยวมาให้อยู่นี่แหม
ยังสิเอามาให้เพิ่นเหลือโตนแหม
เออมันปิดบ่ได้ดิปิดสำนักบ่ได้ดิ
เออเพิ่นเหลือโตน
อืม
เพิ่นสิให้
อย่าอย่าอย่าเฝ้าปิดสำนัก
เออ
เดี๋ยว เอฟ ซี สิเงียบเหงา
เอาสิภาพเรื่องเลข
เออ
เป็นแนวทางเด้อค่ะ
เลขโอ่งนะครับเนาะ
นะครับ
อันมันเฮาก็มักมันดันมักตัวนี้แรงแม่นบ่ซั่นมันก็ถิ่มซุมนี้ ไปนำซุมนี้เลย
แสดงว่างวดมึงหันเนี่ย
อันนี้เขาบ่มัก
เขียนใส่ไม้ไว้ก็บ่เอาไอ้บ่เนี่ย
เออ แต่เลขล่างมีบ่วางสูตรเลขล่างของข้อยติบัดนี้ สี่ห้า เลขล่าง
อืม
เอาเอาใส่หมู่เลขล่าง
แสดงว่างวดมึงหันเนี่ย
อันนี้เขาบ่มัก
เขียนใส่ไม้ไว้ก็บ่เอาไอ้บ่เนี่ย
เออ แต่เลขล่างมีบ่วางสูตรเลขล่างของข้อยติบัดนี้ สี่ห้า เลขล่าง
อืม
เอาเอาใส่หมู่เลขล่าง ของข้อยสี่ห้าตัวเดียวพอหรอก
งวดนี้บ่ตา
งวดนี้บ่มีกลับ
ล่าง
ล่าง
ห้ามกลับ
แหมเห็นว่าเสียภาษาแล้ว
มันสี่
สี่ห้าโอ้
จังบอก
มันสี่ห้าตัวเดียว
ยก็ว่าสิบ่ถามดอกเอาคุณ
เออ
ว่าสิปิดคลิปแล้วจังมาเว้า
ตาเว้าแม่นว่าสิปิดคลิป
เออ
โอ
แล้วมา
ติ
้
อ่ะ
คันมันเปิ้นก็เป็นสี่หก
ขอโทษขออภัยเด้อ
บนข้างล่างให้สี่ห้าสี่หก
บัดนี้ล่าง
เออ
ไม่ต้องกลับ
ครับ
อากาศร้อนเพิ่นคิดฮอดทีละตอนเด้อพี่น้อง
อืม
ผู้ลางคนเบิ่งห้านาทีออกเลยบ่รู้ว่าสี่ห้ามาหยังเลขล่างมาหยัง
นะเอาคือเฮ็ดสี่ห้าสองเทื่อผู้เขียนก็ได้เอา
สี่หกเออสี่หก
สี่ห้าออกยากเด้อ
ออกเนาะออกก็สิไปบวชกับคุณตา
มันมันบ่ยากดอกเห็นบ่แต่เก้าศูนย์มันหั่นข้อยว่ามันออกยากดันใส่เก้าสอง
เอา
เก้าศูนย์อยู่นำกันขอรอเลย
จังใดก็ยังทันนะครับ
อ้าวคุณตาเพิ่นให้คุณตาพงษ์เพิ่นให้งวดวันที่
อันนี้ก็อยู่นำกันขอรอ
สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด เลขสองตัวนี่สี่ห้าสี่หกเลขสามตัวบน สี่ศูนย์สี่ สองหกเก้า สามเก้าหก
เอออันอันนี้
สองห้าแปดเพิ่นเน้นสามเก้าหก
อันนี้ให้ไปเล่นลอตเตอรี่ไว้ก่อน ไปเล่นลอตเตอรี่ไว้ก่อนสามตัว
เลขมีที่มาก่อนเลขออกมือหนึ่งจังจะมาตอนนี้
เออ
เป็นแต่เลขหลักไปก่อนเลขมีที่มายังบ่ทันมานะคะ
วันที่วันที่สี่
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
วันที่สิบสี่
วันที่สิบ
เอาพิจารณา
คันมาก่อน
สี่
เบิ่งเอานะครับ
ข้อยก็สิโทรหาหมู่เจ้าก่อนเด้อ
ถ้าเทโดนใจก็ใส่เต็มๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ยินบ่คันเพิ่นมาวันที่สิบสี่โอ้สิบสามข้อยก็สิโทรไปหาหมู่เจ้าเด้อ
โชคให้มาเด้อค่ะ
วันที่สิบสาม
จังจะมาตามให้นะคะ
เข้าใจไปเลขมีที่มาเออนั่นแหละ
เข้าใจแล้วครับ เลขนี้ที่มารอวันที่สิบสามสิบสี่ นะครับ เอาจังใดก็รอได้ครับ ว่าถ้าพระโชคดี บ่มีปัญหาครับ